สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับกับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทางสปปลาวนะครับผม ครับผมเป็นจังไดเนาะครับแนวทางหวยรัฐบาลลาวออกมานะครับเพื่อนๆพี่ๆออกตัวเก่าอีกแล้วครับผมเนาะ5นี่รู้สึกว่าจะมาทุกงวดนะครับผมเนาะมาทุกงวดนะครับผมบ่คิดบ่ฝันนะครับผม กับที่แรกบ่ลองกับ กำกึ่งนะครับกำกึ่งว่าจะให้5หรือบ่ให้5นะครับเนาะเพราะว่าคิดว่ามันบ่น่ามานะครับ คิดว่าบ่น่ามาแต่เพิ่นก็มานะครับผม ก็สำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมาแค่ตัวเด่นนะครับแล้วก็ในโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ1001นะครับผม ส่วนในสูตร 2 เม็ดนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับเนาะเด่น2นะครับผม มาแค่เด่น2นะครับ23 20 24 26นะครับผมเนาะบ่ลองมัก26นะครับในงวดนี้นะครับมัก6แหงนะครับ ก็หลุดไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆกราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะเพราะว่าผล 3 ตัวเนาะเลข3ตัว125นะครับ2ตัวล่างชุด4 ตัวเนาะ01นะครับ44เลขล่างชุด6ตัวนะครับผม นะครับส่วนสูตรคัด3ตัวเด่นหลุดไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะให้6ให้7ให้8นะครับ ส่วน ชุดโค้งสุดท้ายนะครับเนาะในโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายมาเข้า10นะครับในชุด2ตัวเด่นนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมเนาะ ในชุด2ตัวเด่นนะครับผม1001นะครับ1001เนาะในเลขล่างชุด4ตัวนะครับผม นะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับตัวเด่นหลุดหมดเลยนะครับงวดนี้หลุดหมดเลยนะครับเนาะขอโทษขออภัยนะครับ ตัวเด่นก็มา5มา1มา0นะครับมา3หลุด3นะครับผม นะครับงวดนี้มัก6นะครับเนาะ5มานะครับถ้า6มาก็น่าจะมีเฮนะครับผม กับบ่คิดบ่ฝันนะครับเนาะแนวทางกับ เพิ่นก็ออกแต่ตัวเดิมๆนะครับบ่คิดบ่ฝันนะครับผม นะครับก็ดีใจนะครับดีใจครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะส่วนที่บ่ลองเน้นให้ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะก็ศูนย์นี่ก็มักนะครับเนาะ มักศูนย์อยู่นะครับแต่ว่าเน้นไปในเนาะ08 06นะครับเนาะเพิ่นก็ออก01นะครับผม ส่วนเลขธูปนะครับเลขธูปก็มาแค่ตัวเด่นนะครับเด่น5เด่น1เนาะนะครับเนาะเพราะว่าเลขธูปออก95 951นะครับเนาะนะครับผม ครับผมก็ดีใจครับ พี่ๆนะครับเนาะที่เพิ่นรอติดตามเนาะแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าเพิ่นกับคอมเมนต์มานะครับที่แรกบ่ลองลืมลงนะครับวันลืมลงนะครับ ไอ้เพอรับนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพอรับแล้วก็พี่ๆเพิ่นก็คอมเมนต์เข้าไป ทักทายถามไถ่นะครับเนาะว่าบ่าวหลองบ่ได้ลงแนวทางโค้งสุดท้ายบ่นะครับเนาะ ก็เลยตื่นมาก็รีบๆนำนะครับผมเนาะ แต่ก็ถือว่ายังมานะครับผม ก็ดีใจกับพี่ๆนะครับที่เอาชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นไปเป็นแนวทางนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมเนาะ กะแนวทางกะมีหลุดมีเข้านะครับผม กะอย่าว่ากันเด้อครับเนาะ พี่ๆ FC นะครับเนาะ นะครับผม กะจะพยายามนะครับ จะพยายามคัดสรรตัวเด่นนะครับ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ผิดพลาดประการใดกะอย่างที่บอกนะครับ กราบขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ